ครับสวัสดีครับพี่น้องเมื่อนี่สิพามาเบิ่งปลาเบ็ดกับ นัดซี่ครับน้องแนทของเฮานะครับ ปลาดังนี่ครับรายได้เพิ่นได้มาหลายเติบแล้วครับปลาคอปลาเข็งนะครับปลาพื้นบ้านเฮากระปูนี่ว่าแม่นเด้อครับเพิ่นเครียดหลายมันกินเบ็ดเพิ่นนะครับไปพี่น้องครับรุ่นเบิ่งไปน้องแนทเฮาบุก
ไปครับ
ยองมันเบิ่งครับ มาเบิ่งน้ำกันครับว่าวิธีหากินแบบบ้านๆน้ำแกงขึ้นครับพี่น้องน้ำแกงขึ้น
หลังนี้ก็ถือครับ
เฮ้ยถึงที่บ่
ถือครับถือ
น่าถึกพี่น้องถึกมาเบิ่งมาเบิ่งติ๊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 ง
ปลา เป็นปลาเข็งครับพี่น้องครับ
นั่นปลาเข็งครับปลาเข็ง เบิ่งเบ็ดน้องแนดใส่ที่ละครับเบ็ดเก่าเบ็ดตั้งแต่ตะรุ่นพ่อใหญ่พุ่นครับ จนว่าขึ้นสนิมครับเสียดไปหนึ่งลาย
พักก่อนพักก่อนครับ
เบิ่งวิธีการเสียบของเพิ่นครับ วิธีการเสียบเบ็ดนะครับ ขี่กระเดียนเฮาตัวน้อยๆนะครับใส่เดือนตัวน้อยๆทักไปแล้วก็ทักมาทักมาก็ทักไปนี่นะครับ
เนี่ยแล้วครับ
เรียบร้อยเอารุ่นหลังต่อไปครับพี่น้องรุ่นน้ำกัน พี่น้องถึงอีกแล้วนี่ถึงอีกแล้วครับถึงอีกแล้วถึงอีกแล้ว ถึงอีกแล้วครับถึงอีกแล้วปลาเข็งเหมือนเดิมปลาเข็งเหมือนเดิมโอ้ยตัวใหญ่ครับพี่น้องพี่ตาปิ่งแซ่บแท้ โอ้ยพี่ตาปิ่งแซ่บครับพูดละโอ้ยพี่ตาปิ่งแซ่บจ้ะครับพี่น้อง ปลดให้น้องแนทปลดครับเพิ่นใส่เบ็ดไว้ประมาณ20กว่าหลังนะครับ มาเบิ่งเพิ่นครับโอ้ได้หลายยามไปดามสองรอบสามรอบไปได้พี่น้อง เบาไก่พอจะมาเห็นเพิ่นก็เลย เอาให้พี่ให้น้องเบิ่ง เพิ่นยามหลายรอบแล้วครับยามลบไปลบมาอยู่นี่นะครับเที่ยวยามเอาอยู่นี่
แต่แกเศร้าแล้วครับ
เบิดแล้วครับพี่น้องเหลือตัวเดียวสิพ่อเบ็ดวะเนาะ <laughs> นั่นเบิ่งวิธี เสียบเบ็ดแบบบ้านๆเฮานะครับทักไปทักมานี่เนี่ยครับ โอ้น้องแน่นมันดีเว้ย ครับรุ่นหลังต่อไปครับ โอ้ตัวนี้เป็นตาเฮ็ดเทียงดีแท้ นั่นวะไม่ใช่
หลังนี้มาดูครับถือว่าบอลเลย
บ่ร้อนเลยบ่ครับ
ติดตามหลังต่อไปครับ
หลังต่อไปครับดีใจครับ รุ่นกันเบิ่งครับพี่น้อง ตามมาครับตามมาตามมา บ้านเราก็เป็นบ้านนาฝนตกมาแล้วก็มีของกิน มาครับพี่น้อง โอ้ยถึงอยู่ครับถึงอยู่ถึงอยู่พี่น้องว่าท่านถึงอยู่ว่าท่านน้องเน็ตว่า ไปยังครับ
ปลาช่อนครับปลาช่อน
โอ้ปลาช่อนปลาช่อนกั้งเอ
นี่ครับ คอ้ครับตัวนี้
ย ปลาช่อนกั้งโอ้ไซส์สวยๆครับนี่โอ้ยกำดีๆโอ้มากำคือห้องเจ้าของใช่ครับ
โอ้ยนี่ครับ
ทำห้องเจ้าของบ่ครับ
หาสองนี่ครับซ้ำนี่
โหดเหี้ยมครับโหดเหี้ยม นี่แหละครับวิธีหากินของคนอีสานบ้านเฮาน้ำมา ก็ใส่เบ็ดหาปูหาปลากินครับพอได้ป่นได้ปิ้งเนาะพี่น้องเนาะ ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้น้องแนดนำนะครับ หากินตามธรรมชาติครับน้ำแกงขึ้นครับน้ำฝนตกมามีน้ำแกงน้ำหยังขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขุทุกคนเด้อครับฝากติดตามเบาไก่เบาทีม น้องแนดนำครับผู้พาเฮาไปหา ผู้เป็นพรีเซนเตอร์ให้เฮามื้อนี้ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ